สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม Prism Live Studio สำหรับการไลฟ์สดให้คุณเนี่ยไลฟ์สดไปได้หลาย ๆ ช่องทางนะครับ Facebook YouTube ทำทีเดียวได้เลยนะครับ โปรแกรมนี้มันใช้งานได้ฟรีนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์มากมายที่เหมาะสำหรับคนขายของออนไลน์ยุคนี้นะครับ มีฟิลเตอร์ปรับให้เราเนี่ยหน้าเรียวนะครับ ปรับให้เราเนี่ยขาวขึ้นเปลี่ยนพื้นหลังเนี่ยคือทำได้ง่ายนะเหมือนที่เราเนี่ยใช้มือถือเลยนะครับ นอกจากนั้นโปรแกรมนี้ก็มีแอปให้เราเนี่ยใช้มือถือของเรามาแทนกล้องถ่ายรูปได้ให้เราทำไลฟ์ได้แบบมีประสิทธิภาพนะครับ อยากจะขึ้นเป็นเลขบัญชีก็ได้นะครับ ขึ้นเป็นรูปภาพอะไรก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ใช้กับระบบดูดคอมเมนต์ CF ได้นะครับ ใครที่ไลฟ์สดขายของเนี่ยก็ใช้ตัว Prism ปรับหน้าจอนะครับทำให้เราเนี่ยดูดีใส่ข้อความได้ แล้วก็ใช้กับระบบดูดออเดอร์ให้เราเนี่ยขายของได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องมาปวดหัวครับ มาดูกันเลยครับ โอเคครับสำหรับการทำไลฟ์สดด้วยโปรแกรม Prism นะครับ เราก็ต้องไปโหลดตัวโปรแกรม Prism มาก่อนนะ ให้เราพิมพ์ไปใน Google ได้เลย Prism Studio ก็จะเป็นอันแรกอันนี้นะครับ prismlive.com เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดมาปกตินะครับ กดที่ปุ่มตรงนี้ แล้วก็คราวนี้เนี่ยเราก็ติดตั้งนะครับ ก็ไฟล์ก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรานะครับ ให้เราเนี่ยกดดับเบิลคลิกไปติดตั้งโปรแกรมปกติครับ จากนั้นก็ให้เราเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ Prism Live Studio พอมาถึงนะครับเราก็จำเป็นต้องสมัครบริการของเขาก่อนนะครับ ด้วยอีเมลหรือด้วยบัญชีต่างๆ ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้ครับ หน้านี้เนี่ยถ้าใครที่เคยใช้ OBS Studio เนี่ยก็อาจจะคุ้นๆนะครับว่ามันมีตรง scene ตรง Source เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว Audio Mixer ตรงนี้นะครับ อันนี้จะคล้ายๆกันเลยนะครับ ถ้าใครไม่เคยใช้โปรแกรมไลฟ์สดเลยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ดูคลิปนี้ต่อได้เลยยาวๆ ให้เราเนี่ยมากดตรงนี้นะครับที่ผมอยากจะแนะนำตรงนี้ครับที่มุมขวามือ ตรงนี้นะครับมุมซ้ายมือเนี่ย edit มันจะเป็นในที่ที่เราเนี่ยจะทำการเปลี่ยนแปลงฉากต่างๆนะครับ ส่วนตรงไลฟ์ตรงนี้จะเป็นหน้าจอการไลฟ์นะครับ สมมุติว่าเราตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถสร้างหลายๆ scene ตรงนี้ได้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะขึ้นว่า scene 1นะครับ scene เนี่ยอาจจะเป็นถ้าใครขายของออนไลน์ก็อาจจะเป็นแบบสินค้าก็ได้ที่เราอยากจะขาย บางทีเราอาจจะอยากมีเป็นพวกรูปหรือพวกข้อความหรือว่ารูปภาพที่แตกต่างกันไปนะครับ ถ้าใคร live stream เกมหรือว่าเป็น YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถแบบเซตเป็นกล้องก็ได้นะครับ อาจจะเป็นกล้อง 1 กล้อง 2 อะไรเงี้ย อันเนี้ยให้นึกภาพออกนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราเนี่ยกดตรงนี้นะครับ เราจะอยู่ใน scene 1ก่อนนะครับ กดบวกไปครับ แล้ววิธีที่เราจะเพิ่มกล้องนะครับ มันมีอยู่ 2 แบบก็คือ เราใช้กล้องที่เชื่อมต่อกับคอมนะครับ หรือว่าใช้กล้องผ่านตัวแอปของ Prism Mobile นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันต่างหากสำหรับโทรศัพท์เลยนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถใช้มือถือมาเป็นตัวกล้องสำหรับการทำไลฟ์สดได้นะครับ เราก็ต้องไปโหลดมานะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มากดตรงนี้นะครับ Prism Mobile แล้วกดโอเค แล้วกดโอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็น QR code มาให้เราเนี่ยสแกนจากแอป Prism ที่มือถือของเราครับ เราก็มาสแกนตรงนี้ แล้วมันก็จะจัดการเชื่อมต่อมือถือมาเป็นกล้องตัวหนึ่งสำหรับใช้กับตัว Prism Live Studio ได้สำหรับไลฟ์สดใน Facebook นะครับ แค่นี้ง่ายๆนะครับ แต่ว่ามีตรงนี้มีตรง Output Mode ที่เราจะเลือกว่าเราจะส่งสัญญาณจากตัวมือถือนะครับที่เราใช้มาเป็นกล้องเนี่ยจะเอาทั้งเสียงหรือว่าทั้งรูปนะครับ ก็มันจะเป็น default อันแรกนะ ถ้าเราอยากจะใช้แบบเป็นไมค์ที่เราซื้อมาเองต่างหากนะครับ เราก็ใช้ได้ เราก็มาเลือกเอาแต่ภาพจากกล้องนะครับ ก็เลือกอันนี้ แต่ถ้าเราอยากจะใช้แบบกล้องมือถือเนี่ยเป็นไมค์เฉยๆเราก็เลือกอันนี้ แล้วก็ส่วนตัวกล้องเราก็มาใช้ต่างหากตามที่เราต่อนะครับ จะเป็นกล้องถ่ายรูป DSLR ก็ได้กล้อง mirrorless ก็ได้ที่มันรับรองการเชื่อมต่อผ่าน USB หรือว่าใช้เป็นตัว Capture Card ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วกดโอเคตรงนี้ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นภาพมาจากกล้องนะครับ แต่พอดีว่าผมไม่สามารถโชว์ได้เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตของผมมันไม่ดีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดนะ อยู่บ้านนอกนะครับ ไม่ได้อยู่ที่คอนโดนะครับ ก็อันนี้เป็นไอเดียคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมลบอันนี้ไปก่อนละกัน เดี๋ยวผมจะมาใช้เป็นตัวกล้องตัวเว็บแคมที่อยู่กับโน้ตบุ๊กผมนะครับ จะกดบวกไปตรงนี้ แล้วก็ใครเนี่ยที่จะใช้เป็นตัวกล้อง DSLR mirrorless นะครับ เราก็ใช้ตัว Capture Card เนี่ยก็มาเลือกอันนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ แล้วกดโอเคตรงนี้ครับ ตัวนี้กดโอเคไปนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็จะเห็นรูปหรือว่าภาพของผมเนี่ยผ่านตัวกล้องของไอตัวโน้ตบุ๊กผมแล้วนะครับจะเห็นว่าฉากหลังเนี่ยถ้าใครติดตามคลิปผมนะครับอาจจะไม่ชินนะเป็นบ้านเก่าๆนะอันนี้เป็นบ้านของตาผมนะที่ไม่ค่อยมีคนอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะครับยังไม่เรียบร้อยนะโอเค เข้าเรื่องต่อคือตรงนี้ให้เราเนี่ยเลือกอุปกรณ์ของเรานะครับ ตรง device เนี่ยตรงนี้ถ้าใครใช้ตัว capture card นะครับที่ต่อกล้องข้างนอกมาเข้าคอมเรานะครับ หรือว่าต่อสาย USB เข้ากับกล้องนะครับ ใช้กล้องถ่ายรูปเนี่ยมาเป็นเว็บแคมอย่างที่ผมเคยสอนในคลิปก่อนหน้านะครับ พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยอุปกรณ์ของเราก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ สามารถกดเลือกได้เลยครับ ผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ ตัว Integrated Camera ก็คือเป็นกล้องจากโน้ตบุ๊กของผม แล้วกดโอเคนะครับ เราก็จะได้ภาพจากกล้องนะครับ เพิ่มขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราสังเกตว่าภาพเนี่ยมันจะไม่เต็มเฟรมใช่ป่ะ เราก็มาคลิกขวาแล้วเราก็มากด transform ตรงนี้ แล้วก็กด fit to screen เพื่อปรับภาพให้มันเต็มหน้าจอ อันนี้ถ้าใครใช้เป็นกล้องถ่ายรูป แล้วก็พวกฉากหลังที่มันโอเคแล้วนะครับ เราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถแบบเพิ่มข้อความเพิ่ม รูปอะไรอย่างเงี้ยไปได้เลยนะครับ อาจจะเป็นข้อความวิธีการโอนเงิน หรือว่าเป็นรูปอะไรต่างๆ ที่เราอยากจะเพิ่มไปในการทำไลฟ์สดของเรานะครับ แต่ว่าอย่างเนี้ยผมฉากหลังของผมไม่โอเคนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะต้องมีเป็นฉากหลังแบบสีเขียวนึกภาพออกปะมันจะทำให้ตัวเรากับ background เนี่ยแบบมันแตกต่างกันแล้วเราจะสามารถใช้ตัว Prism เนี่ยเปลี่ยนฉากหลังเราได้นะครับแบบเก๋ๆเลยแล้วทำง่ายๆนะครับวิธีการทำนะครับตรงนี้มันก็จะมีเป็นพวกเครื่องมือนะครับเราสามารถมากดดูได้ผมจะเลือกเป็นอันนี้ก่อนละกัน Beauty Effect อันนี้มันจะปรับแบบเกี่ยวกับหน้าตาผิวพรรณอะไรของเรานะครับทำได้เลยนะแบบหน้าเรียว V shape ถ้าเรามากดตรงนี้นะครับ Beauty Effects เนี่ยก็คือเปิดใช้งาน Effect อันนี้คือปกติธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าผมมากดเลือกคิ้วนะสังเกตที่หน้าผมนะ เห็นป่ะหน้าเล็กลงนะครับแล้วก็ sharp นี่ยิ่งเรียวเข้าไปใหญ่นะ <laughs> อันเนี้ยคือแบบสามารถทำไลฟ์สดโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบคือไม่ต้องไปทำหน้านะหรือไม่จำเป็นต้องแต่งหน้ามาก่อนก็ได้นะสามารถทำผ่านตัว Prism Live Studio ได้เลยสะดวกมากเราจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยตรง Face มันจะมีแบบให้ปรับเหนียงปรับอะไร ทำให้กรามเนี่ยเล็กลงได้เลยนะครับเนี่ยลองสังเกตที่หน้าผมนะผมจะปรับตรงนี้นะครับตรงหน้าเนี่ย นี่ครับคางนะครับตรงนี้ให้คางเนี่ยสั้นลงหรือว่ายาวแบบนี้ครับ <laughs> หรือว่าตรงนี้ก็ได้ครับตรงกรามนะครับหรือว่าตรงเหนียงนะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร <laughs> แล้วก็เป็น ขนาดหน้านะครับ หน้าใหญ่หรือหน้าเล็กทำได้หมดเลยนะ ตาด้วยนะครับจะแบบตาตี่หรือว่าตาแบบแบ๊วๆเหมือนใส่บิ๊กอายจมูกก็ได้นะครับทำให้เล็กลงอะไรอย่างนี้ได้คือแบบได้หมดเลยอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นแอปของเอเชียนะครับน่าจะเป็นของ LINE นะเพราะว่าชื่อเจ้าของโปรแกรมเนี่ยมันเป็น Naver Corporation ก็คือ LINE อย่างบ้านเรานะครับที่เกาหลีอะไรเงี้ยญี่ปุ่นก็นิยมใช้เนี่ยเหมาะเลยนะครับกับคนไทยแล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นความสว่างของผิวนะครับตรงนี้ผมดูไม่ค่อยชัดนะนี้แล้วแต่เราจะปรับเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถเซฟได้นะเป็นแบบเหมือน template อะไรเงี้ยนะครับเนี่ย save custom sharp 1อะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเลือกใช้แบบนี้ได้นะครับโดยที่เราเนี่ยมากดตรงนี้นะครับไม่ว่าเราจะไลฟ์ครั้งไหนนะเราก็ใช้เป็นตัว preset ตามที่เราปรับได้ตรงนี้ครับอันนี้คือแล้วแต่เลยเสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับจะเป็นอันนี้ที่ผมบอกเป็น background เปลี่ยนฉากหลังจะเห็นว่าตรงนี้ มันจะเป็น original ก็คือดั้งเดิมถ้าผมกดตรงนี้นะครับ remove BG คือเอาพื้นหลังออกเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะแบบเนี่ยโล่งๆเลยนะครับที่หน้าจอเนี้ยจะกลายเป็นสีดำซึ่งตรงนี้ถ้าเรา remove background นะครับมันจะทำงานได้ดีถ้าพื้นหลังเราเป็นแบบ green screen ก็คือ ฉากหลังสีเขียวนะครับพอเรากด remove background เนี่ยตรงขอบๆนะมันจะตัดได้แบบเนียนอย่างเนี้ยคือพื้นหลังกับตัวผมเนี่ยมันแบบคือแยกกันไม่ค่อยออกใช่ปะโปรแกรมเนี่ยมันยังทำไม่ได้ขนาดนั้นซึ่งถ้าเราใช้เป็นฉากเขียวกดตรงนี้เนี่ยแล้วเรามากดตรงนี้นะครับ my ก็คือเราจะเลือกแบบอัปโหลดภาพของเราขึ้นไปว่าเราอยากจะให้ฉากหลังเป็นยังไงคราวนี้มันก็จะแบบคือมันจะเนียนนะครับหรือว่าเรามาเลือกเป็นของ Prism ก็ได้เขาก็จะมีเป็นแบบฉากหลังที่เขากำหนดมาให้แล้วนะครับอย่างนี้ เนี่ยครับคือมันก็แบบเปลี่ยนได้เลยนะคุณอยากจะอยู่ที่ไหนก็สามารถแบบ จัดไปได้เลยนะครับ ก็คือผมคิดว่ามันก็เป็นโปรแกรมทำไลฟ์สดที่สะดวกดีนะครับ Prism ไม่จำเป็นต้องแบบมีความรู้อะไรเยอะแยะนะครับ แล้วการใช้เนี่ยก็ใช้งานง่าย ง่ายกว่า OBS มันจะแบบคล้ายๆใช้แอปเลยนะครับนี่คือแล้วแต่เลย ตรงนี้ก็มีนะครับ Prism จะเป็นแบบพื้นหลังแบบอย่างเงี้ย เหมือนจักรวาลอะไรเงี้ยก็ได้นะ หรือว่าเป็นแบบเนี่ยมีพวกดาวตกอะไรเงี้ยนะครับ เป็นดาวหางอะไรเงี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า ได้หมดเลยนะครับเนี่ยสายแบบ เหมือนแบบเครื่องรางของขลังเลยนะอันเนี้ย <laughs> อันนี้คือได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เนาะ ซึ่งตรงนี้มันก็กำหนดได้นะครับ ว่าจะให้ฉากหลังมันชัดหรือว่าแบบไม่ชัดอะไรเงี้ยเนี่ยจะให้มันเบลอหน่อยก็ได้นะครับ หรือว่าแบบชัดๆไปเลยก็ได้ตามนี้นะครับ แล้วถ้าเป็นอันเนี้ยถ้าเป็นแบบเหมือนเป็นพื้นหลังแบบคลิปเราก็ปิดได้นะครับ ก็ให้มันนิ่งตามแต่ละฉากเนาะก็ประมาณนี้นะครับ สมมุติผมเอาอันนี้แล้วกันครับพระอาทิตย์ร้อนแรงนะ นี่แบบนี้ครับก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เนี่ยก็คือแล้วแต่นะมันจะเป็นเหมือนสติกเกอร์เอฟเฟกต์พอเรากดไปแล้วเนี่ยมันก็จะมาเพิ่มที่ตรงฉากเรานะครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นซอสด้วยนะ ตรงซอสเนี่ยอันแรกก็จะเป็นตัวเว็บแคมนะครับของโน้ตบุ๊กแล้วอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ซึ่งเราสามารถแบบเลื่อนได้ แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยมันสามารถสลับตำแหน่งได้นะครับ แบบลากวางได้ ถ้าเราเอาตัวสติกเกอร์เนี่ยไปไว้ข้างหลังอันนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือนชั้นเลยนะครับ คือชั้นล่างสุดคือตัวนี้กล้อง แล้วก็ชั้นข้างบนเนี่ย ข้างบนของกล้องก็เป็นสติกเกอร์ ถ้าเราเอาสติกเกอร์ไปไว้ข้างล่างเนี่ย สติกเกอร์ก็จะหาย เพราะว่ากล้องตรงนี้มันแบบเต็มหน้าจอจริงไหมครับ อันนี้คือหลักการเนาะ ถ้าเราอยากจะเพิ่มอะไรไปแบบบนฉากอย่างเงี้ย เราไม่อยากให้มันโดนบังก็คือเอามันขึ้นมานะครับ ปรับพวกขนาดได้นะครับ อย่างเนี้ยสติกเกอร์ใช่ปะมันแบบอย่างเงี้ย มันใหญ่ไปเราก็ปรับให้มันเล็กลงหรือว่าแบบใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางเนาะ ถ้าอยากจะลบเนี่ยก็คลิกขวาแล้วก็ delete ได้นะครับ ตามนี้ก็จะมีอีกหลาย ๆ อันนะครับ มีอันนี้สติกเกอร์แบบธรรมดาเป็นแบบ GIF นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ สามารถเอามาใส่ได้นะ จะมีเป็นพวกเพลงก็ได้นะครับ เอาเพลงใส่ได้แต่ผมจะไม่ได้แนะนำเนาะ เดี๋ยวมันจะแบบรบกวนนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นการเชื่อมต่อกับ Prism Mobile ก็คือเชื่อมต่อกับมือถือเรา เราก็จะใช้มือถือเราเป็นกล้องสำหรับทำไลฟ์สดได้นะครับ แล้วก็ปรับแต่งอะไรผ่านตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าผมโชว์ไม่ได้เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นตัว 4G router ก็คือใช้เป็นอินเทอร์เน็ตแบบซิมการ์ดนะครับ มันก็จะช้าหน่อยนะ จะไม่ได้เร็วเหมือนเน็ตบ้านนะครับ อาจจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ จะมาทำให้ดูนะครับ ผ่านตัวมือถือนะครับ Prism Mobile เนี่ยมันทำยังไง ถ้าใครอยากจะรู้ก็สามารถกดคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ว่าอยากรู้อยากดูการเชื่อมต่อกับ Prism Mobile นะครับ อันนี้เราก็ได้ภาพของฉากซีน1แล้วนะครับ แล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มตัวหนังสือเพิ่มรูปของเราเองเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆเดี๋ยวผมลบอันนี้ก่อนนะครับ คลิกขวาแล้ว delete แล้วก็มากดเพิ่มซอสไปนะครับ ตรงนี้ เครื่องหมายบวกเนี่ยก็จะเป็นคือเป็นแหล่งนะครับ เป็นแหล่งของภาพหรือว่าเสียงที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับ อันเนี้ยมันมีเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าผมจะเอาเป็นตัวที่น่าจะได้ใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือเป็นอย่างอันนี้ครับ เป็นรูปนะครับ ถ้าเราอยากจะอัปโหลดรูปไป ถ้าใครเนี่ยไลฟ์สดขายของก็อาจจะอยากแบบอัปโหลดรูปภาพของเลขบัญชีอะไรเงี้ยไปนะครับ หรือว่าเป็นรูปภาพสินค้าอะไรก็ได้นะครับ สามารถมาใช้ตัวนี้ได้ image แล้วเราก็กดโอเคตรงนี้ แล้วก็โอเคทีนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ browse เพื่อจะอัปโหลดรูปไปตามปกติ ก็เป็นโลโก้ของ sale page ของผมนะครับ ขายของนิดนึงนะ แต่ว่าคุณสามารถใช้เป็นตัวรูปแบบเลขบัญชีก็ได้ หรือว่าเป็นโลโก้อะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการนะครับ ใครทำแบบเหมือนไลฟ์สดผมเห็นนะ แบบอย่างช่อง YouTube ที่เขาทำแบบไลฟ์สดคุยกันเกี่ยวกับกล้อง หรือว่าเกี่ยวกับรถอะไรเงี้ยเขาก็จะมีขึ้นเป็นแบบเหมือนเป็นสปอนเซอร์อะไรเงี้ย ก็สามารถเอามาโชว์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วถ้าเราอยากจะให้มันแบบวิ่งวิ่งนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วก็มาคลิกขวาแล้วก็ฟิลเตอร์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็มากดตรงนี้บวก แล้วก็ Effect Filter ลงมาตรง Scroll นะครับ ก็คือเราจะทำให้ตัวโลโก้อันเนี้ยมันวิ่งวิ่งนะครับ เราจะเห็นว่าเป็น horizontal speed กับ vertical ถ้าเราเลื่อนไปทางเนี้ยขวานะครับ มันก็จะวิ่งไปทางซ้าย แล้วถ้าเรายิ่งแบบเลื่อนมันมาเร็วนะครับ เลื่อนมันมาไกลเท่าไหร่นะครับ จากกึ่งกลางเนี่ยมันก็ยิ่งเร็วเท่านั้นนะ อาจจะเห็นที่หน้าจอนะครับ อันนี้อาจจะเป็นโลโก้สปอนเซอร์หรือว่าเป็นแบบประกาศเลขที่บัญชีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ อันนี้คือแล้วแต่เลย ผมก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเนี่ยอยากจะเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็หลักการเดียวกันนะครับ ถ้าใครอยากจะเพิ่มเป็นตัวหนังสือแล้วให้มันวิ่งเนี่ย เราก็มากดบวก แล้วก็มาตรง text ตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเค แล้วก็โอเคอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เราก็พิมพ์ไปตรงนี้ได้นะครับสำหรับข้อความที่เราอยากจะให้โชว์นะ อาจจะเป็นเลขบัญชีก็ได้นะครับ แบบนี้ หรือเป็นแบบรหัส CF ก็ได้นะครับ ถ้าใครจะเอาไปทำไลฟ์สดนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถแบบเปลี่ยนสีอะไรได้เหมือนกันครับ สีตัวหนังสือแบบนี้นะครับได้เป็นสีน้ำเงินก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นพื้นหลังตรงนี้ก็ได้ให้มันเป็นแบบสีขาวนะครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงิน พื้นหลังสีขาวแบบนี้ครับ แล้วเราก็สามารถแบบเปลี่ยนฟอนต์อะไรตรงนี้ได้นะครับ select font แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีหรอก เราต้องแบบไปโหลดมาแล้วก็เพื่อเอามาใช้นะครับ ไปดาวน์โหลดฟอนต์ตามเว็บไซต์ต่างๆ อาจจะมีอันนึงครับลีลาวดีอันนี้ เสร็จแล้วเราก็กดโอเคตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นตรงตัวหนังสือเนี่ยมันเล็กใช่ปะแต่ว่ามันจะเป็นแบบไฮไลท์สีเหลือง เราก็สามารถมาแบบจับลากวาง จับลากให้มันแบบใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ แบบนี้เราก็จะเลื่อนไปตรงไหนก็ได้ตามที่เราต้องการ ตัวรูปก็เหมือนกันนะครับ สามารถเลื่อนไปแล้วก็ไปวางไว้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการได้แบบนี้ ถ้าเราอยากจะให้ตัวหนังสือมันวิ่งก็ทำเหมือนกัน หรือว่าเรามาตรงนี้ก็ได้นะครับ มาตรงรูปภาพ image แล้วเราก็คลิกขวา copy filter นะครับ ตรง advanced แล้วเราก็ไปที่ text คลิกขวาเหมือนกัน แล้วเราก็มาตรง advanced แล้วเราก็ paste filter เห็นปะมันก็จะวิ่งเหมือนกันนะครับ เนี่ย อันนี้อาจจะเร็วไป เราก็ต้องไปปรับให้มัน แบบช้าๆนะครับ ตามที่เราต้องการได้นะครับถ้าผมเนี่ยอยากจะทำอีกฉากหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นอีกมุมกล้องหนึ่งหรือว่าอีกฉากสำหรับอีกสินค้าหนึ่งเนี่ยผมก็มากดตรงนี้นะครับ เพิ่มซีนเข้าไป ก็จะเป็นซีน 2 แบบนี้ครับ คราวนี้เนี่ยเห็นปะถ้าผมคลิกมาตรงนี้มันจะว่างเปล่า เพราะเรายังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมกดตรงนี้ก่อน ผมกดซีน1มันก็จะโชว์ซีน1ที่ edit นะครับ ตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าเราตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ แล้วเราเนี่ยพร้อมจะไลฟ์อะไรที่อยู่ตรงนี้มันจะไม่โชว์ให้คนดูเห็นนะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยมากดตรงนี้นะครับ เลื่อนฉากนี้หน้าจอนี้ไปที่ฝั่งขวามือเมื่อไหร่ คนดูจะเห็นนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมาเพื่อให้มันโชว์2หน้าจอให้เห็นพร้อมๆกันได้นะครับแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือซีน1นะครับที่กำลังไลฟ์นะครับ แล้วส่วนซีน2เนี่ยถ้าผมกดตรงนี้มันก็จะว่างเปล่านะครับ ก็คือให้เราเนี่ยสามารถเตรียมได้เวลาที่เราจะไลฟ์อย่างเงี้ย เราอาจจะแบบอยากจะปรับข้อความอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นซีนเดียวกันก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับ เนี่ยซีนเดียวกันก็ได้นะครับ ถ้าเราเนี่ยไม่อยากได้ตัวโลโก้อันนี้นะครับ หรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนข้อความเนี่ย เราก็สามารถมา edit ตรงนี้ได้นะครับ สมมุติไอ้ตัวนี้แล้วกัน text ผมไม่อยากได้แล้ว ต่อไปอย่างเงี้ย ผมก็มา delete ออก จะเห็นว่าในตรง edit นะครับหายไปแล้ว แต่ว่าตรงหน้าจอไลฟ์เนี่ยมันยังอยู่ เราก็มากดตรงนี้นะครับ กดเลื่อนไป เห็นปะตอนนี้คนดูก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ที่ไม่มีตัวหนังสือแล้ว อันนี้นึกภาพออกเนาะ อาจจะแบบซับซ้อนนิดนึง แต่ว่ามาย้อนดูจะเข้าใจแน่นอนครับ โอเค สมมุติว่าซีนที่2เนี่ย ผมอยากจะได้เป็นฉากอื่นอะไรเงี้ยนะครับ สมมติเวลาที่เราทำไลฟ์เนี่ย เราอยากจะมีแบบสไลด์หรือว่ารูปโชว์นะครับ หรือว่ามุมกล้องเนี่ย เราก็มาตั้งค่าตรงนี้นะครับ จะยกตัวอย่างแบบเป็นง่ายๆแล้วกัน เพราะมันเอาหน้าจอแบบจากกล้องตัวเดียวกันเนี่ยขึ้น2ซีนไม่ได้นะครับ เอาเป็นรูปภาพแล้วกัน image แล้วก็จะไปหารูปนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยนึกภาพออก ใช้เป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มาที่คลิกขวา transform แล้วก็ fit to screen เหมือนเดิมเพื่อให้มันแบบเป็นหน้าจอใหญ่นะครับ อันนี้สมมุติว่าเป็นแบบฉากที่2อะไรเงี้ยนะครับ สมมุติว่าตอนนี้มันกำลังไลฟ์อยู่นะครับ แบบนี้ แล้วเราอยากจะเปลี่ยนฉากนะครับ เราทำตรงนี้เสร็จนะ edit ปุ๊บ แล้วเราก็อย่างนี้นะครับ กดเลื่อนนี่ลูกศร คราวนี้คนดูก็จะเห็นเป็นฉากนี้นะครับ อันนี้หวังว่าคนนึกภาพออกนะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางในการทำไลฟ์ครับ ยังไม่จบนะ เรายังไม่ได้ตั้งค่าไมค์นะครับ สมมุติว่าถ้าใครใช้เป็นไมค์แบบไมค์แยกเนี่ย อย่างผมเนี่ยใช้ไมค์แยกนะครับ ไม่ใช่เป็นไมค์จากตัวกล้องนะครับ เราก็ต้องมาตั้งค่านะครับ เรามากดตรงนี้นะครับ เครื่องหมายฟันเฟือง แล้วเราก็มาตรง Audio นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเป็น Desktop Audio กับไมค์นะครับ Desktop Audio เนี่ยสมมุติกรณีที่อย่างผมเนี่ยแบบถ่ายคลิปอัดหน้าจอแล้วอยากจะได้เป็นเสียงจากหน้าจอเนี่ย ตรงนี้ผมก็ต้องมาตั้งค่านะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าคอมใครเนี่ยที่มีเสียงออกมาด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เป็น sound card แยกอย่างเงี้ย ก็ปล่อยเป็น default แต่ว่าถ้าใครใช้เป็น sound card หรือว่า audio interface แยกเนี่ย ก็ต้องมาเลือกอุปกรณ์ตามนี้นะครับ ส่วนตัวไมค์นะครับที่จะจับเสียงพูดของเราเนี่ยก็ต้องมาตั้งตรงนี้นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าใครใช้ไมค์เดียวก็เป็นอันบนสุดนะครับ Audio ปกติ เราก็มาเลือกเป็นไมค์ของเรานะครับ อย่างของผมเนี่ยเป็นอันนี้ เป็นไมค์ที่ผมใช้อยู่ข้างบนเนี่ยครับ ทุกคนไม่เห็นหรอกนะ ผมก็มากด apply ตรงนี้ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มันจะมีเป็นตัวเสียงของไมค์มาแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มี อันนี้คือทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ไมค์แยกได้นะครับเนาะแต่ว่าถ้าใครใช้เป็นแบบกล้องที่มีไมค์อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมาตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเลือกเป็นไมค์ของกล้องนะครับ มันก็จะมีขึ้นมา พอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมจะไลฟ์เนี่ยเราก็ไปล็อกอินเข้ากับระบบที่เราจะทำไลฟ์ได้เลยนะครับ มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ตามข้างบนตรงนี้นะ จะมีเป็น Facebook YouTube นะครับ สมมุติว่าเราจะเชื่อมต่อนะครับกับ YouTube เนี่ย ก็แค่ล็อกอินเข้าช่อง YouTube ของเรานะครับยกตัวอย่างของผมอันนี้นะครับ เป็น Ball Thatthana ก็จะมีเป็น2 Account นะครับ ถ้าผมเลือก Account ไหน Account หนึ่งนะครับ แล้วผมมากดไลฟ์นะครับ มันก็จะไลฟ์เลยนะครับสำหรับ YouTube นะ ถ้าเป็น Facebook เนี่ย ถ้าเรามากดตรงนี้นะครับ เราก็ต้องไป sign in แต่ว่าที่ผมใช้ตอนนี้มันไม่สามารถ sign in ได้ ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ แต่ว่ามันมีทางเลี่ยงนะครับ หรือว่าทางลัดก็คือให้เราเนี่ยไปที่เพจของเราก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเรามาที่เพจเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็มากดที่ไลฟ์เลยนะครับ เรามากด Set up Live Video แล้วเราก็มาตรงนี้ Streaming Software ครับ มาก๊อปเอาตรง Stream Key ไปนะครับ ตรงนี้ Copy ไปแล้วเราก็ไปที่ Prism เหมือนเดิม จากนั้นเนี่ยให้เรามาตรงนี้นะครับ ตรง My Channel เนี่ยจะมี 3 จุดนะ เราก็กด Add Channel แล้วเราก็เลือกเป็นอันนี้ครับ Add Custom RTMP ตรงนี้เราก็เลือกเป็น Facebook นะครับ ตรง URL แล้วก็ Stream Key ที่เราก๊อปมาเราก็มาวางตรงนี้ครับ แล้วเราก็กด Save ตอนนี้มันก็จะเชื่อมต่อกับ Facebook เรียบร้อยนะครับ ให้เราเนี่ยพร้อมไลฟ์เลยนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มไหนนะครับ YouTube Twitch อะไรอย่างเงี้ย ก็มากดเลือกตามเมื่อกี้ที่ผมเนี่ยยกตัวอย่างนะครับ Twitch ก็อันนี้ Line ก็อันนี้นะครับ Naver TV อะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าบ้านเรามีหรือเปล่านะครับ ไม่ค่อยได้ศึกษานะ <laughs> ไม่ได้รู้ทุกอย่าง ก็อันเนี้ยแล้วแต่เลยนะครับ IG ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมากด Add Channel แล้วก็มาตรง Custom เหมือนกัน แล้วก็มาเลือกเป็น IG นะครับ ผมยังไม่ได้หาวิธีนะว่าทำยังไง แต่ว่าถ้าทำเนี่ยก็คือเหมือนกัน เหมือน Facebook เลย เสร็จแล้วคราวนี้เราก็พร้อมไลฟ์นะครับ ส่วนใครที่อยากจะไลฟ์ขายของแล้วอยากจะใช้ร่วมกับระบบดูดคอมเมนต์ CF เนี่ย สามารถใช้ร่วมกับ Kaojao Chatbot หรือว่าเป็นตัว Fillgoods ก็ได้นะครับเสร็จแล้วผมก็จะมาที่ตัว Facebook ที่เรามาเอาตัว Streaming Key นะครับ ก็จะพิมพ์เป็นหัวข้อไลฟ์ไปนะครับ เป็น Test Live ก็ได้ Test Live Prism นี้นะครับเป็นตัวอย่าง description ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คราวนี้เนี่ยก็มาที่ตัว Prism นะครับ เราก็กด go live เดี๋ยวตรงนี้สลับก่อนนะครับ เอาเป็นฉากนี้แล้วกัน แล้วกด go live นะครับ ระบบอะไรที่เราเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ มันก็จะไลฟ์ไปบนแพลตฟอร์มนั้นนะครับ คือ YouTube อะไปทันทีนะครับ แต่ว่า Facebook อะยังไม่ไป เราต้องกลับไปที่ตัว Facebook ก่อนนะครับ นี่อันเนี้ยมาแล้วนะครับ ภาพมาแล้ว แล้วก็เสียงก็มาแล้วนะ มันจะตามที่เราเนี่ยตั้งค่าตรงนี้ไว้เลยนะครับ มากด go live ได้เลยครับ ตอนนี้เราไลฟ์แล้วนะครับที่เพจนี้นะครับ Ball Test Page เดี๋ยวผมจะลองไปที่หน้าเพจให้ดูนะครับ สมมุติว่าผมเป็นลูกค้านะครับ แล้วผมอยากจะ CF เนี่ย เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ตรงนี้ผมมีทำเป็นรหัส 2 อันนะ CF01 CF02 สำหรับ Fillgoods นะครับ ผมจะก๊อปมาแล้วก็ผมจะมาพิมพ์ไปที่คอมเมนต์ สมมุติในไลฟ์เนี่ยผมบอกว่าสินค้าตัวนี้ CF อะไรนะครับ ก็สามารถแบบให้ลูกค้าเนี่ยพิมพ์รหัส CF ได้เลย แบบนี้ครับ ระบบ Fillgoods เนี่ยเขามีแบบการส่งเป็นการ confirm ยอดมานะครับ ว่าแบบถ้าเรา CF ไปแล้วเนี่ยมันแบบเป็นสินค้าอะไรยอดเท่าไหร่นะครับไอตัว Fillgoods เนี่ยมันจะยังไม่สรุปนะ คือในไลฟ์เนี่ยลูกค้าสามารถ CF ได้ยาวๆเลยนะครับ มันสรุปยอดทีเดียวนะครับ ตอนสุดท้ายถ้าเราเนี่ยกดสรุปคำสั่งซื้อนะครับผมลอง CF 002 ไปอีกอันแล้วกัน จะเป็นอันนี้นะครับที่ผมตั้งค่ามา อย่างที่บอกนะครับ อยากจะดูคลิปแบบละเอียดเนี่ยก็ไปดูที่คลิปก่อนนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้นะ มาแล้วครับเห็นปะ CF 002 นะครับ เป็นเสื้อยืดสีขาวนะครับ อันแรกเนี่ยเป็นเสื้อยืดสีดำถ้าลูกค้าเนี่ยสั่งจนพอแล้วนะครับ ก็กดตรงนี้สรุปคำสั่งซื้อ ก็จะมีการสรุปออเดอร์มาให้นะครับ นี่ 1 2 3 4 จริง ๆ แล้วอ่ะผมมีการ test ไปแล้วนะครับ มันก็เลยซ้ำนะ เป็นแบบ 4 รายการแต่จริงๆอ่ะมันก็แค่ 2 อันนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันก็จะรวมยอดมาให้นะครับ 400 จาก 2 ไลฟ์นะ แล้วก็เป็นค่าจัดส่งตามที่เราตั้งนะครับ อันนี้ต้องไปดูอีกคลิปหนึ่งที่ผมตั้งค่า Fillgoods นะครับ แล้วก็สอนใช้งานตั้งแต่0จนคุณเนี่ยทำไลฟ์แล้วก็ให้มันดูดออเดอร์ได้เองนะครับ ผ่านระบบนั้นนะ ไปดูได้ครับเดี๋ยวผมจะโชว์การสลับหน้าจอให้ดูแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมไลฟ์ไปเนี่ยแล้วผมอยากจะแบบสลับหน้าจอ ผมก็แค่มากดตรงนี้ โอเคแล้วตรงนี้ผมสามารถ edit อะไรต่อไปได้นะครับ แต่ถ้าเรามาดูที่หน้าจอตรงนี้ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะมันจะช้ากว่าความจริงนะครับไลฟ์เนี่ย นี่ครับเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตามที่เราเนี่ยตั้งค่าตรงนี้นะครับ คืออันเนี้ยถ้าเรามีหลาย ๆ ซีนเราก็เพิ่มไปอีกได้นะครับ กดตรงนี้ ซีน 3 ก็ได้นะครับ เราก็สร้างใหม่ทำเหมือนกันแบบที่ผมสอนครับ พอไลฟ์เสร็จเนี่ยเรากด finish ตรงนี้นะครับ
ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วกดแชร์ไปให้เพื่อนๆเห็นคลิปดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามแล้วชอบคลิปแบบนี้อยากจะติดตามไปเรื่อยๆนะครับ มีเสียงหมาด้วย ก็สามารถกด Subscribe และกดเครื่องหมายกระดิ่งได้ครับ ตอนนี้ที่หน้าจอจะมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจขึ้นมานะครับ กดดูได้เลยแล้วก็ไปเจอกันที่คลิปนั้นต่อครับ